ปฏิอาจตุตานุนันตังตาวันติโยชนะปตังปฏิมาณวันตังเอเตปิสังคตมันโนจิตวามุนินโตตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาสมุตลังอิวกาปิเนยาจินตายโตตวจนัง ยมันเตสันเตนะโสมวิจินาจิตวามุนิ กายกรรมวาจากรรมปทัง ปทักขินังมโนกรรมังปณิเตเตปทักขินาปทักขิกตวานลปัตตเตปทักขิเตชย มังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโตสุภโมโต พระมจาริสุปทักขิตังกายกรรมังวาจากรรมังปทัก ปทักขิตังมโนกรรมังปณิเตเตปทักขิตัง Katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
จะได้รวยมากๆอีก เอา มาอีกมารับเยอะๆ เงินจะได้เข้ามาเยอะๆ ที่เพื่อนติดหนี้อยู่จะได้คืนมาหน่อย
Bhavantu te bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā
เมตตาอีกอาจารย์